Acid ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเร็วมากอย่างช้าที่สุดผมทายให้เท่านั้นคือไม่น่าจะเกิน20วันได้ผลนะครับเหตุผลอะไรครับเพราะว่าเซลล์ผิวเราผลัดเซลล์ผิวทุก20วัน ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเซลล์ใหม่ๆจะเกิดขึ้นภายใน20วันเพราะฉะนั้นใน20วันเนี่ย ผลจากตัวอื่นมันจะเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นการเห็นผลน่าจะพูดประกันได้อยู่ที่ประมาณ20วันเริ่มเห็นผล ถ้าอย่างช้านะครับแต่ถ้าอย่างเร็วอย่างที่บอกครับว่ามันว่ากันเป็นชั่วโมงหรือเป็นวันเข้าใจไหมครับเพราะมันไปแก้ที่ตัว hyaluronic acid นะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมถือว่ามันเป็นจุดถ้าเราสามารถที่จะทำความเข้าใจได้ใช่ไหมครับว่าไม่ต้องการอาศัยความรู้ทางการแพทย์เลยนะครับการที่คนโบราณบอกว่าผิวมีน้ำมีนวลเนี่ยเขาไม่ได้จบแค่ศาสตร์ศึกษานะครับ เขาก็นั่งดูว่าผิวนางงามคนนี้สวยอย่างนี้เขาจะ <laughs> ใช้สายตาใช่ไหมครับใช่ไหมครับถ้าผิวแห้งใช่ไหมครับผิว ไม่ละเอียดนะครับมันหยาบมันมีรอยตีนกาขึ้นใช่ไหมครับอันนี้ก็มันขาดคอลลาเจนใช่ไหมครับถ้าผิวมันไม่มีประกายนึกภาพไหมฮะผิวมันจะเงาวับวับออกมาเนี่ยมันขาดอิลาสตินใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันกระตุ้นได้ด้วยการใช้ growth factor เพื่อทำให้ไฟโบรบลาสต์เราสร้างเซลล์ผิวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ ในกระบวนการถ้าพูดตามข้อเท็จจริงเลยนะครับว่า ในกระบวนการการใช้เซลล์ หรือผลิตภัณฑ์เพื่อดูแลกลุ่มสเต็มเซลล์เนี่ย ผมยกให้มีแค่2เทคโนโลยีเท่านั้นนะครับอันที่1ก็คือเป็นเทคโนโลยี ที่ของเจเนสนี่แหละครับที่ว่าเป็นการใช้ growth factor แต่ว่าเป็นการสกัดจากน้ำเลี้ยงเซลล์ครับอีกอันหนึ่งนะครับผมยอมรับแต่ว่าไม่มีขายนะครับมันเป็นห้องปฏิบัติการนะอยู่ที่มิวนิกมันใช้หนังแกะลูกอ่อนตัวแกะใช้ growth factor จากหนังแกะมาใส่เป็น growth factor ทาผิวนะครับที่ผมเห็น2 product ที่มีคุณภาพสูงนะแต่ตอนนั้นเขาใช้ในคลินิกของเขาเอง แต่ว่าเราเห็นว่ามันใช้ concept เดียวกัน ว่าตัวหนึ่งใช้ growth factor จากการใช้น้ำเลี้ยงเซลล์ตัวหนึ่งใช้ growth factor จากหนังแกะที่ตัวอ่อนใช่ไหมครับหนังเขากำลังเจริญเติบโตก็ไปใส่เป็น growth factor มาใช้ เพราะที่ในส่วนตัวผมเห็นแค่2ตัวนี้นะครับที่สามารถที่จะให้ประสิทธิภาพซึ่ง ตรงตามที่เราต้องการนะครับก็คือให้ผิวพรรณสร้างคอลลาเจน type 3ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราต้องการนะครับทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ในขณะที่การรักษาด้วยแผนปัจจุบันใช่ไหมครับอันที่หนึ่งถ้ามีตีนกาก็ฉีดโบท็อกซ์ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับฉีดโบท็อกซ์ก็อย่างที่บอกว่ามันก็3 เดือน4 เดือนก็ต้องไปเติมใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็จะหมดฤทธิ์ใช่ไหมครับฉีดดีไม่ดีก็เกิดเรื่องเคยเห็นไหมครับที่ดาราฉีดโตขึ้นนึกภาพไหมฮะ คิ้วเป็นงิ้วอันหนึ่ง <laughs> โตคือบางทีมันออกฤทธิ์แล้วมันบางทีมันวุ่นวายนะออกฤทธิ์ยากเหมือนกันนะครับบางคนก็ตาเหลือกหลับตาไม่ลงน้ำตาแห้งก็มีนะครับฉีดฟิลเลอร์นะครับอันนี้คือที่คุณหมอเขาใช้นะครับคือโบท็อกซ์คือทุกคนเคยไปฉีดไหมเคยไปฉีดไหมครับ
ไม่เคย
ไม่มีครั้งหนึ่งนะคือคลินิกที่ผมอยู่ผมก็ไม่ได้ จริงๆผมทำคลินิกก็อยู่ที่สยามสแควร์นะฮะก็เป็นคลินิกที่ พวกดาราก็ไปเยอะใช่ไหมครับทีนี้ ก็มีคุณหมอ โรคผิวหนังเขาอายุน้อยกว่าผมหรอกแต่หน้านี่ปิ้งหมดเลยใช่ไหมครับทีนี้พยาบาลเขาก็มานั่งแซวบอกอาจารย์ฉีดโบท็อกซ์ไหมบอกผมไม่ฉีดคือผมใช้เจนกใช้เจเนสผมก็ใช้ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติของผมนี่แหละแต่ผมไม่ฉีดผมไม่ชอบฉีดหมอคนนั้นก็ไปฉีดผมบอกว่าอาจารย์ ยิ้มแข่งกัน พอยิ้มเสร็จไอ้ผมก็ต้องย่นทำมือเลยอันนั้นก็ ทั้งยิ้มมันก็ตึงตลอดเข้าใจไหม เขาบอกหมอฉีดใช่ไหมล่ะ กับหมออีกคนหนึ่งที่เขาฉีดเพราะว่าหน้าผากมันตึงตลอดเวลาไม่ว่าคุณจะยิ้มคุณจะโกรธอะไรมันก็ตึงอยู่นั่นแหละครับเป็นเหมือนพลาสติกขังถึงไว้ ก็แซวกันนะครับก็หัวเราะกันอันนี้ก็แซวกันเล่นนะครับแต่ก็แต่ความชอบของแต่ละคนนะใช่ไหมครับอันที่สองคือฉีดฟิลเลอร์ ฟิลเลอร์เนี่ยมันจะมีหลายตัวใช่ไหมครับมันมีหลายยี่ห้อมากแต่ว่ามีปัญหาว่าบางทีฉีดแล้วมันไม่อยู่ ฉีดไม่อยู่นะครับฉีดแล้วบางทีมันย้อยไหลออกใช่ไหมครับมันไม่ตึงเพราะฉะนั้นต้องตัวที่ทนที่สุดก็คือเลสเลนของสวิตเซอร์แลนด์ ฉีดไปมันปึ๊กเลยเคยฉีดไหมครับ โอ้ตัวนี้สวยมากฉีดแล้วมันปึ๊กเลยนะครับแต่ทีนี้ด้วยความที่มันข้นมากเนี่ยนะครับ อันนี้เล่านะเรื่องจริงเพราะว่าผมได้รับการปรึกษาไป มีคลินิกความงามที่มีแฟรนไชส์เยอะที่สุดในประเทศไทยสาขาปทุมมานะครับคนที่ไปฉีดเป็นแอร์โฮสเตสชาวโอมานสวยเป็นคนที่ผมว่าเขาก็สวยอยู่แล้วล่ะใช่ไหมทีนี้เขามามีแฟนเป็นคนไทยเป็นคนหนุ่ม แกก็ลงเครื่องมาทีนี้แกก็อยากจะเติมจมูกให้มันคมนิดนึงเข้าใจไหมครับอยากเติมให้มันคมอ่ะ ซึ่งมันก็โอเคมันก็ทำได้ใช่ไหมครับแต่ว่า Restylane เนี่ยมันออกแบบมาเพื่อมาฉีดร่องแก้ม ใช่ไหมครับฝรั่งจมูกโด่งมันไม่ฉีด มันไม่ใช่เอามาฉีดจมูกเข้าใจไหมครับเพราะว่าจมูกฝรั่งมันโด่งแต่คนเอเชียเนี่ยกลับมาฉีดจมูกทั้งๆที่มันออกแบบมาสำหรับฉีดตรงนี้เข้าใจไหมครับ เพราะว่าฝรั่งมันจะเหี่ยวอย่างนี้ฮะมันก็จะฉีดตึงเข้าไปแต่มันไม่เคยฉีดจมูกแต่คนไทยเนี่ยเอาไปฉีดจมูกใช่ไหมปัญหาคืออะไรครับที่จมูกเนี่ยนะครับมันมีเส้นเลือดเข้าใจไหมเส้นเลือดเยอะมากเลยแถวนี้ และเส้นเลือดนี่มันต่อเข้าสมองเลย ยิงปุ๊บเข้าสมองเลยครับ โอ้โหภายใน10 นาทีตาปูดทะลุออกมาเลยครับ คนไข้รายนี้ส่งด่วนเข้ารามาธิบดีฉายแสงนะครับและซีเลนวิ่งเข้าไปเต็มสมองเลย ส่งไปรามาธิบดีสุดท้ายย้ายไปอยู่สมิติเวชผมไม่กล้าไปดูแต่เข้าใจว่าควักตาทิ้ง เข้าใจนะครับเพราะว่าวันนั้นผมไปดูผมโอ้โห เลย คือเข้าใจไหมครับมันเป็นสารสิ่งแปลกปลอม ซึ่ง ไม่รู้จะว่ายังไงครับคือมันเป็นฟิลเลอร์แต่ฟิลเลอร์ออกแบบมาเพื่อฉีดร่องแก้มแต่ว่าคนไทยมันไม่มีมันมาฉีดจมูก แล้วจมูกเป็นตำแหน่งที่มันฉีดไม่ได้เพราะว่ามันมีหลอดเลือดเข้าใจไหมครับถ้าคุณฉีดต้องฉีดตัวอื่นซึ่งมันละเอียดละเอียดแต่มันก็จะไม่ค่อยคงไงเลสเลนเป็นตัวที่คงสภาพดีมากดีไซน์ปั้นได้หมดเลยใช่ไหมครับ บอดครับ นั่นคือเหตุผลว่าทำไมเขาจะฉีดอะไรได้ผมบอกตัวไม่ฉีดตัวไม่ฉีด เอาทาดีกว่าทาจะมากกว่าล้างออกฉีดเข้าไปแล้ว ผมใจจริงๆนะไม่ได้พูดขู่กันนี่คือเรื่องจริงนะครับ ผมก็ถามว่าถามน้องไม่ใจกล้ากันจังเลยก็เห็นกันอยู่กับตาเยอะพี่ตัวมันไม่สวย คนไข้ก็ไม่ชอบเข้าใจไหมครับ คือเข้าใจไหมครับคือหมอที่ฉีดก็รู้ว่าเสี่ยงเสี่ยงเข้าใจไหมครับแต่ว่าถ้าไม่ใช่ตัวนี้คนไข้ก็ไม่ชอบมันไม่สวย ใช่ไหมครับ อันนี้ก็คือเป็นผลข้างเคียงใช่ไหมครับ ไม่รู้ยังไงพูดมากคนลูกค้าก็จะตกใจใช่ไหมครับก็จะกระทบแต่ถามว่าเป็นเรื่องไหมก็เป็นเรื่องจริงนะครับแล้วก็ เมื่อผมไปดูคนไข้ทีนี้เนื่องจากมันไม่ใช่คลินิกที่ดูแลเป็นคลินิกที่โรคที่รักษาโรคแทรกซ้อนจากพวกนี้ไม่ใช่หมอ skin ที่จะมานั่งเอาหน้ามาตอนที่พยาบาลผมไปลาบอกอาจารย์เจอเยอะเยอะ บางคนก็แก้มเน่าเข้าใจไหมครับ เน่าเลยก็มีนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะนอกจากนี้นะครับการทำทรีทเมนต์ต่างๆที่เราเคยเห็นนะอย่างเช่นการทำ Thermage filler บางคนมัน เซลล์มันตายนะ นี่ พุก ค่ายอยู่แถวอโศกใช่ไหมฮะค่ายโรตีที่ใหญ่ๆอ่ะ ที่เขาเรียกกันว่าโป๊ะปูอ่ะ มือขวาแกนะครับไปทำทรีทเมนต์มา มันแฟบเลยเข้าใจไหมครับมันร้อนจนเซลล์มันตายอ่ะ หน้าข้างนี้มีไขมันนะครับข้างนี้เป็นหนังติดกระดูกครับ ผม อาจารย์ที่รามาธิบดีทำนะ คือมันพลาดได้ใช่ไหมครับมันพลาดจริงๆมันตายครับเซลล์มันถูกความร้อนแล้วมันตายไปเลยใช่ไหมพอมันตายเลยกลายเป็นไขมันที่มันตายแล้วมันก็เป็นหนังติดกระดูกอ่ะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคือที่เล่ามาเป็นเรื่องจริงซึ่งวงการแพทย์ก็ไม่อยากจะพูดกันเข้าใจไหมครับเพราะว่ามันก็คือคนทำก็ไม่เคยตั้งใจหรอกแต่ว่านี่เป็นเรื่องจริงว่า แต่เก่าถ้าเราไม่มีทางเลือก ไม่มีสิ่งที่ปลอดภัยกว่าเราก็ต้องไปทำใช่ไหมครับแต่ปัจจุบันนี้ผมว่าเรามีทางเลือกที่ดีกว่าปลอดภัยกว่านะครับ ควรจะใช้วิธีไหนดีกว่าครับ ทาดีกว่าเดี๋ยวว่าแพ้ก็เอาออกจริงไหมครับนะครับนั่นก็เป็นเหตุผลที่ผมถึงสนับสนุนและก็ยินดีมาเป็นวิทยากรให้เพราะถือว่านี่คือเป็นนวัตกรรมใหม่ ที่ปลอดภัยยิ่งขึ้นและก็ผิวสวยขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่าถ้าใครยังชอบแบบเดิมก็ทำกันไปแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงอยู่ในตัวมันเองไม่ได้เกิดเยอะนะครับแต่เกิดจริงๆ เกิดจริงๆที่เราเห็นจริงๆนะครับที่เราดูแลนะครับ กินอะไรกินหมดพี่ทำหมดมันไม่หายนะครับพอดีลูกเอนทานติดครับมันไปอยู่หอที่มหิดลมันไปกินจังฟู้ดครับมันแข็งแรงมากเลย ไม่เคยแพ้เลยน้ำมูกก็ไม่ไหลไม่เคยไปหาหมอเลย คือเข้าใจไหมครับโอ้ตลกมากเลยผมนั่งหัวเราะ อันนี้เป็นเรื่องจริงนะคือผมโอ้นั่งขำเลยไปกินจังฟู้ดกับปลอดภัยนะครับ อันนี้เป็นเรื่องจริง อันนี้พวกเราไม่ได้โกหกนะคือเรื่องจริงว่า มันบางทีมันเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมเป็นพิษใช่ไหมครับ มีครั้งหนึ่งผมน่าสงสารมากสัตวแพทย์40ลูกเล็กๆภรรยาเข็นรถมาเป็นมะเร็งปอดกระจายไปสมอง อัมพาตแล้ว แกเป็นคนใจบุญมากเลยนะสมัยก่อนที่มหาบัวยังมีธาตุขันธ์อยู่ยังมีชีวิตอยู่นะแกศรัทธามากเลยนะแต่ไปรวบรวมพลพรรคบริจาคเงินทำรณรงค์เนี่ยได้ปีละล้านกว่าบาทจัดพิมพ์ธรรมะของวัดป่าแจกตัวเองก็กินอาหารดีแล้วก็รักลูกรักเมียชีวิตก็ดูสมบูรณ์แบบทุกอย่างแล้วก็มีความเชื่อเรื่องการออกกำลังกายก็ไปวิ่งจ็อกกิ้ง ทุกวันใช่ไหมครับ ผมก็ถามว่าแล้ววิ่งที่ไหนวิ่งรอบสวนจิตตอน 5 โมงเย็น วิ่งสูดแต่ควันพิษเข้าใจไหมครับ เลยเป็นมะเร็งปอดตายเลย <laughs> โอ้ไปนอนในห้องแอร์ตอน 5 โมงเย็นจะดีกว่าเข้าใจไหมครับเพราะคิดว่ามันดีไปวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะแล้วคิดดูสวนจิตรถติดไหมครับ รถติดก็ควันขาวฟุ้งเลยแล้วก็ไปวิ่ง3 รอบนะสูดเป็นปีๆสุดท้ายเป็นมะเร็งปอด อันนี้เป็นเรื่องชีวิตประจำวันของคนไทยนะครับเพราะฉะนั้นคือถ้าเรามามองนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าในจุดหนึ่งเนี่ยผมเชื่อว่าการนำความรู้เรื่องสเต็มเซลล์เรื่องความยาวเทโลเมียร์ซึ่งเป็นงานวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์ที่ก้าวหน้าที่สุดเอามาใช้นะครับช่วยกันผลักดันนะครับว่าสิ่งเหล่านี้เป็นวิทยาศาสตร์จริงๆและมีความยั่งยืนเพราะฉะนั้นใครใช้แบบนี้ก็ใช้เพื่อความยั่งยืนใช่ไหมครับเพื่อสุขภาพที่ดีในอนาคตบางคนบอกมันสิ้นปงสิ้นเปลืองใช่ไหมครับแต่ถามว่า สุดท้ายเวลาคุณป่วยแล้วคุณไม่มีข้อต่อรองซะด้วยซ้ำเข้าใจไหมครับหมอบอกแสนก็แสนบอกล้านก็ล้านคุณแทบจะไม่มีอะไรสิ้นเปลืองนะครับผม เพิ่งเจอ น่าจะ เป็นท่านผู้พิพากษานะครับฐานะก็ไม่ได้ดีมากแต่ว่าก็เป็นผู้พิพากษาก็ลูก4 คนเป็นข้าราชการหมดนะครับมีคุณแม่ป่วยเป็นมะเร็งนะครับปรากฏว่า ทุกคนจนหมดเลยนะครับเพราะว่าต้องลงขันกันรวมทั้งหมด7 ล้านบาทรักษาคุณแม่ประมาณ3 ปี ทุกบ้านหมดเงินเลย <laughs> เพราะเป็นข้าราชการหมดเงินออมหมดเลยนะครับ แม่รักษาก็ไม่ได้นะครับนั่นคือสิ่งที่จะเจอถ้าเราคิดว่าเราป่วย